ผมไปเจอ อันหนึ่งเรื่องหนึ่งอยู่ อันนี้พูดชื่อจังหวัดได้เนาะ
ได้จังหวัดพูดได้แต่แต่
ได้
อย่าระบุ
อ่าโอเค
เออสถานที่
ว่าสถานที่โรงแรมอะไรอะไรประมาณเนี้ย
คือ จังหวัดเนี้ย ใกล้บ้านผมเลยก็คือโคราช คือผมต้องเล่นตอนนั้นผมมีคิวงานคอนเสิร์ตเข้ามาสี่คิวก็คือสี่จังหวัดจังหวัดแรกที่ต้องเล่นก็คือโคราช ก็เดินทางกันไปปกติ ไปปกติแล้วก็ไปถึงโคราชเสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมเลยครับคือเราจะ แต่ปกติอะเวลาผมไปอะผมจะเอาของพวกอ่ากระเป๋าเสื้อผ้าเดินทางอะเข้าโรงแรมก่อนแต่ครั้งเนี้ยคือไม่
อ่า
ด้วยความที่ว่าเราต้องทำเวลา ก็คือ ที่โคราชอะผมต้องขึ้นเร็วผมต้องขึ้นประมาณสี่ทุ่ม ก็คือเรากะว่ายังจะไม่เข้าที่พักก่อนเราเข้าไปร้านก่อน ก็คือ sound check ทุกอย่างเสร็จเสร็จทีเดียวเสร็จ ค่อยเข้าไปทีเดียวโอเค ก็ sound check เสร็จทุกอย่าง เข้าไปพักปกติผมบอกว่าเป็นโรงแรมที่สวยมากเลยนะที่โคราชอะแล้วทาง ทางคือแบบ ปกติเวลาผมไปทัวร์คอนเสิร์ตแต่ละครั้งอะเวลาโรงแรมที่ผมพักอะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าทางไม่ไม่ใหญ่มากเวลาเราเดินเข้าห้องมันจะมีแบบห้องฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นเป็นเหมือนเป็นเหมือน
อ่าอ่าทางเดิน
เอ่อทางเดิน ในโรงแรมเขาอะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะเท่าสตูตั้งแต่มุมประตูตรงนี้จนถึงเนี้ยคือมันใหญ่มาก
อ่าอ่าอ่า
แล้วห้องจะห้องจะกว้าง แล้ว ที่ทางเดินจะเป็นพรมแต่สวยจริง มันเป็นมันเป็นเหมือนพรมลักษณะเหมือน
ปูพรมด้วย
อ่า ประมาณเนี้ยประมาณอ่าประมาณพรมเราแหละ
อ่าอ่าเหมือนพรมกำมะหยี่
อ่าพรมก็ไม่เราเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายไปปกติผมก็นอนคนเดียวอยู่ปกติอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาผมก็จะ
ทั่วไป
นัดนักดนตรีประชุม โอเคก็เข้ามาประชุมแต่ผมเปิด คือสิ่งแรกแหละที่ผมเปิดเข้าไปในห้องปุ๊บ ในห้องก็เป็นพรมเหมือนกัน เป็นพรมเหมือนกันแต่เป็นผมจำได้เป็นพรมสีแดง เป็นพรมเป็นพรมสีแดง
สีเดียวกับข้างนอกไหม
เป็นพรมสีแดงไม่คนละสี
คนละสี
คนละสีกันเป็นพรมสีแดงก็คือทุกอย่างเป็นพรมสีแดงหมดแล้วก็ เข้าไปในห้องปกติ สิ่งแรกที่เข้าไปอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันอับ กลิ่นมันออกตุๆอับๆหน่อย
คือเปิดเข้าไปไม่ได้เจอลมกระแทกหน้าหรืออะไรแต่เปิดไป
ไม่เจอไม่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 ได้เจอลมกระแทกคือเปิดเข้าไปเรารู้สึกว่าเราอึดอัดเราอยู่แล้วเราอึดอัดอะไรเงี้ยแต่ก็ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะ
อ๋อ
ก็ พักผ่อนไปปกติก็ไม่ได้มีเอ่อเรื่องราวอะไร แต่พอผ่านไปถึงประมาณน่าจะประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยนัดนักดนตรีเข้ามาเข้ามาเล่นที่ห้องผมอะไรเงี้ยประชุมกัน ผมจำได้ว่าผมจะนั่งตรง เพราะว่าในโรงแรมจะมีเก้าอี้เนาะเป็นมันมีโต๊ะโต๊ะสองตัวแล้วก็เป็นกระจก
อืมอืม
เก้าอี้สองตัวแล้วก็เป็นโต๊ะวางอะเป็นกลมๆเป็นกระจกอะไรเงี้ย
ตอนตอนนั้นประมาณกี่โมง
ตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบสองทุ่มสองทุ่มครึ่งอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
แต่อันนี้ผมนัดมาเร็วเพราะว่าเราจะขึ้นโชว์เร็วมากอะไรเงี้ยนัดมาคุยกันก่อน
อ่า
เข้ามา อ่า เข้ามาเสร็จปุ๊บผมนั่งเก้าอี้ อ่ามีมือกลองมือกลองผมแล้วก็มือกีตาร์นอนบนที่นอนที่นอนที่นอนตรงนั้นอ่ะจะติดกับผนังผนังห้อง ผนังห้อง คือ ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีหน้าต่างนึกภาพโรงแรมโรงแรมจะเป็น ทางเดินเป็นตรงกลางจะเป็นห้องสองห้าแต่ผมห้องเนี่ยจะติดอยู่ฝั่ง ฝั่งริมริมเลย คือเหมือนลักษณะเหมือน ถ้าเรามองไปมองไปโรงแรมอะเราจะเหมือนแบบเฮ้ยมันติดกับ อีกห้องนึงหรือเปล่ามันจะมีทางล็อกทางเดินต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋ออ่ะ
เวลาผมเดินเข้าไปอ่ะ พี่สังเกตว่าโรงแรมจะเป็นคล้ายๆตัวที
อ่ะ
อ่าเป็นเป็นตัวทีสมมติเป็นทีทีข้างบนปุ๊บ คือที่ผมเดินอ่ะผมเดินมาฝั่งฝั่งนี้ คือเราเดินเข้าฝั่งนี้ถ้าตรงไปก็จะเป็นตรงไอ้ตรงตัวทีถ้าตรงไปข้างล่างก็จะเป็นตรงไหนนั่นน่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่าเราเดินเข้าไปอย่างนี้ใช่ป่ะ โรงแรมอ่ะเราคิดว่ามันเป็นเหมือนทรงตัวทีก็คือเดินปุ๊บเดินเข้าไปปุ๊บเราจะเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาคือเดินไปโรงแรมข้างหน้าอ๋อมันเป็นทางเดินน่าจะมีล็อกของโรงแรมอยู่อะไรเงี้ยอ่าอย่างนั้น
อืม อ๋ออ่า
นอนไปสักพักเสร็จปุ๊บ ก็คุยกันไปสักพักปุ๊บ แต่ด้วยความที่มือมือไอ มือกีตาร์ผมเล่นโทรศัพท์แต่มือกลองผมนอนพิงนอนนอนพิงกับที่นอนอะไรเงี้ยหัวมันก็จะมันเหมือนแบบเวลามันนอนมันจะแบบไม่เอาไม่เอาหมอนมารองอ่ะมันนอนพิงอย่างเงี้ยแล้วก็หัวติดกับผนัง
อืม
พอสักพักปุ๊บ อยู่ดีมัน มันกระโดดขึ้นมามันบอกว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตกใจหมดเลย ก็ก็เลยถามว่าเป็นอะไร ก็เลยถามว่าเป็นอะไรเสร็จปุ๊บมันบอกว่ามันได้ยินเสียงคนแก่ มันได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะใส่มัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงคนแก่ด้วยความที่ผม ก็บอกว่าแบบห้องข้างๆหรือเปล่า เพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่ว่าช่วงช่วงทางเดินอ่ะมันเป็นตัวทีไงคือถ้าตรงไปอีกมันก็จะเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือเราคิดว่าตรงไปอีกจะเป็นห้อง
อ่าตรงนี้เป็นห้องปุ๊บหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าปุ๊บก็มานั่งคุยกันปุ๊บทุกคน ภาวะแบบ ช็อกไปเลยเงียบ เสร็จปุ๊บ ตัดสินใจแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะ ไม่ได้คิดอะไรเสร็จปุ๊บ เอาเราลืมไปแล้วแหละ
อืม
เสร็จปุ๊บ พากันแต่งตัวอาบน้ำปุ๊บเราคิดว่าแบบมันแกล้งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้คุยกันเลยพี่เราไม่คุยกันเลย เสร็จปุ๊บ ก็อาบน้ำแต่งตัวกันไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นคอนเสิร์ตเสร็จจบคือปกติอ่ะ ผมจะ เอาของขึ้นรถเลย ก็คือถ้าเราไปเล่นคอนเสิร์ตคือเราจะเก็บของไปเลยไงแต่คือ เล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งเรากะว่าเราเรายังมีเวลา
อืม
เราเล่นเสร็จเราจะกลับมาที่พักเหมือนเดิมคือเราเอาของมาที่พักก่อนมาอาบเล่นเสร็จมาอาบน้ำแล้วก็ค่อยแบบขึ้นรถตู้ไปต่ออะไร เสร็จปุ๊บทุกคนเก็บของเสร็จปุ๊บทุกอย่างแล้วปุ๊บ แล้วผมก็นัดมาที่ห้องอีก นัดมาห้องเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บ
อ่า
แล้วก็มานั่งเล่าว่ามึงได้ยินเสียงตรงไหน แต่ทุกคนเอากระเป๋าอะไรมาหมดแล้วนะพี่
อันนั้นคือเล่นเสร็จแล้ว
อ่าเล่นเสร็จแล้วอ่ะ
ก็แปลว่าตีสองปฏิตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองประมาณนั้น
อ่า ใช่ก็คือเล่นเล่นเสร็จแล้วเล่นเสร็จทุกอย่างเล่นเสร็จหมดปุ๊บคือเราจะไม่คุยเรื่องนี้เพราะว่า ไม่อยากให้แบบให้มันแบบมาแบบนี้เสียเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ทำไมนัดนัดมาห้องเดิมอ่ะทำไมถึงไม่เราถึงไม่เปลี่ยนห้อง
ไม่คือ นัดมาห้องเดิมคือเอากระเป๋าทุกอย่างมาคือเรากะว่า นัดมาเสร็จปุ๊บอ่ะผมกำลังจะเล่าว่าพอนัดมาถึงห้องผมเสร็จปุ๊บทุกคนเอาของมาอยู่ห้องผมหมดแล้ว
อืมอืม
ตัดสินใจเลย ป่ะกูพาเดินไป ตรงที่มึงได้ยินเสียง ผมบอกว่าแม่งยังไงก็ห้องข้าง
อ๋ออ่าอ่าเพื่อพิสูจน์
ยังไง ยังไงก็ห้องข้าง จำได้ไหมที่ผมบอกว่าทางเป็นตัวที
อ่าใช่
โอเคงั้นไปหมด เดินออกมาปุ๊บจากห้องเดินตรงมา เลี้ยวขวา มันเป็นตัวทีไง
อืมอืม
มันนอกจะมีต้องแบบ
ตะกี้เราเลี้ยวไปแล้ว
อ่าเลี้ยวขวาออกไปปุ๊บเดินออกไปปุ๊บ
อ่ะเป็น
คือตรงนั้นแม่งมีแต่ป่า พี่คือจริงๆอ่า
ไม่เป็นเป็นทางเดินตรงไปแต่ขวามือดันเป็นป่าได้ไง
ใช่ แล้ว ไอ้ฝั่งนู้นก็เป็นนกพักเหมือนเดิมแต่ตรงกลางๆอ่ะแม่งเป็นป่าขึ้นเต็มเลยแต่มันเหมือนแบบเหมือนเขาปลูกอะไรไว้สักอย่างแต่ไม่รู้เหมือนเหมือนเป็นเป็นกออะไรที่อยู่ตำหนองที่เป็นไอ้ ยาวๆแท่งยาวสีเขียวๆเออผือบ้านเราเอิ้นผือ
ผือ เออ
แบบนั้นเลย หลังจากนั้นแหละ
ภาภาษาภาษากลางไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
เราคือแบบพวกผมเดินไปใช่ไหมเดินไปปุ๊บ แล้วก็หันไปมอง ก็บอกว่า เดี๋ยวมึงจะได้ยินเสียงได้ไง มันไม่มีห้องข้างๆผมนึกในใจว่าเออว่ะแม่ง
มันเป็นป่า
มันเป็นป่ามันไม่มีห้องข้างแล้วมึงได้ยินเสียงตัวนั้น ถ้าบอกว่าเสียงตัวนั้นทะลุมามันก็เป็นไปไม่ได้
หาแล้วป่า
ตอนนั้นแหละครับทุกคนเงียบ รีบกลับไปปุ๊บ ลงไปข้างล่างเลยของอยู่ในห้องก่อน ของยังอยู่ในห้อง
อ่า
ลงไปเสร็จปุ๊บเราไปคุยกันอยู่อยู่ในรถปุ๊บ แล้วก็ให้ผู้จัดการฟัง
อืม
ว่าแบบ ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยพี่มันปุ๊บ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 อะไรปุ๊บ ผู้จัดการก็บอกว่าให้ขึ้นไปเอาของเราต้องเดินทางแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมามายืนมันก็มาคุยกันกอดอกว่าแบบ มึงหูฝาดหรือเปล่าเฮ้ยมึงอะไรหรือเปล่ามันบอกว่ากูไม่ได้หูฝาดไม่งั้นกูจะสะดุ้งขึ้นมาทำไมกูได้ยินจริงๆอะไรมันพูดอย่างนี้ รอสักหน่อยก็เลยบอกผู้จัดการว่ารอสักหน่อยก็เลยถามว่า สักประมาณตีสามตีสี่เคาะได้ไหม รอสักหน่อยก่อนตอนนั้นคือพากันช็อกอยู่เลยทุกคนช็อกหมด ยิ่งด้วยความที่นักดนตรีผมอ่ะมือคีย์บอร์ดเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยังเป็นเด็กอยู่ อ่ะยังเรียนมัธยมอยู่ร้องกลัวจนร้องไห้
อ่า
นั่นแหละประเด็น โรงแรมหนึ่งอยู่โคราชดีมาก แล้วก็ใหญ่ผมบอกเลยอยู่โคราชแต่ทุกคนไปอันนี้กันเอาเองแต่ผมไปเจอมา นั่นแหละครับ
เลขเลขห้องอะไรครับ
อะไรนะครับ
เลขห้องเลขห้อง
เลขห้อง
อ่าจำได้ไหม
ผมจำเลขห้องไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือมันติดกับป่าเลย
อืม
จำเลย
แกแกกำลังนึกอยู่นะว่าโรงแรมอะไรจะดีไซน์แบบนั้น
แน่นอนพี่เอางี้ดีกว่า
อย่างนี้ถ้าถ้าบอกป่าป่าถ้าเกิดป่าทั่วไปอ่ะ
อ่ะ
ผมยังพอเข้าใจได้ว่ามันอาจจะมีคนมาหาจับกบจับอะไรก็ได้เพราะว่าอีสานแต่นี่ป่าผือไม่มีใครเข้าไปแน่นอนเพราะป่าผือคือป่าที่รกรุงรัง
อ่าอ่า แน่นอนอ๊อฟรู้ไหมว่าพี่ สิ่งที่ผมตกใจมากที่สุดคืออะไร
อืม
เราไปเช็คไออันเนี้ยอะไรนะเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ใช่ป่ะคือที่เราจะขึ้นไปที่นอน
อ่ะอ่ะอ่า reception reception
อ่าคือจะขึ้นเครื่องไปห้องพัก
อ่า
ขึ้นลิฟต์ไปเท่านั้นแหละเปิดลิฟต์ปุ๊บตกใจว่า คืออุทานออกมาเฮ้ยแม่งโรงแรมแม่งใหญ่ขนาดนี้แม่งทางเดินแม่งทำไมกว้างจังวะ ทางเดินคือมันกว้างมากมัน
อ่า
มันกว้างมากคือแบบ นักดนตรีห้าคนอ่ะ ทั้งผู้จัดการรวมที่ผมต่อแถวยืนกันอ่ะแม่งยัง ยังแบบยังไม่ยังยังไม่หมดยังยืนไม่เต็มอ่ะ
คือเดินหน้ากระดานไปก็ยังไม่
หน้ากระดาน
ใช่มันยังไม่เต็มคือแบบ
เต็ม
คือเรารู้สึกว่าแบบเราไม่เคยเจอโรงแรมแบบนี้มาก่อน
อืม
ทำไมมันกว้างจังเลยแล้วอีกอย่างคือตรงที่ทางเดินเป็นพรม เป็นพรม คือแม่งโคตรดีอ่ะบอกเลยว่าเป็นโรงแรมที่ดีมาก
น่าจะมีไม่กี่โรงแรมนะ
ใช่
ใช่
ผมจำขึ้นใจเลย นั่นแหละเนี่ยคือมันตกใจมันตกใจมากคือผมรู้สึกตุตุตั้งแต่เปิดห้องไปแล้วแต่ในความคิดเราคือห้องมันยังมันอาจจะยังไม่เปิดแอร์มันอาจจะกลิ่นมา
อ่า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 
คือมันลักษณะเหมือนคนที่แบบ เขาทำความสะอาดเสร็จแล้วปิดห้องไว้คือยังไม่มีใครมาพัก ก็ไม่มีใครเปิดแอร์ใช่ปะล่ะอ่าเราเปิดไปคือเรารู้สึกตุตุแล้วรู้สึกแบบอึดอัดแล้วแต่เราไม่ได้คิดอะไรมากมายคือเราไม่ได้คิดถึงพวกนี้เลยอะไรประมาณนี้ที่สิ่งที่เจอแต่ได้ยินเสียงคนแก่ แต่ก็ยัง ไม่ลืมนะพี่ยังยังคุย พอไปเล่นจังหวัดอื่นก็ยังคุยกันปกติ ว่าแบบ มึงแกล้งหรือเปล่าวะเฮ้ยแบบมึงอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีมัน
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจว่าแกล้งแต่บางทีแบบสถานการณ์เนี่ยแบบด้วยความที่เราเราน้องเป็นผู้หญิงแล้วน้องกลัวแล้วน้องร้องไห้
อ่า อ่า
ผมก็พยายามแบบด้วยความที่เราโมก็โมโหด้วยแบบเฮ้ยมึงอย่างนี้เดี๋ยวน้องร้องไห้แล้วเนี่ยขนาดร้อง มึงร้องน้องมันร้องไห้มึงก็ยังพูดไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าจริงๆกูได้ยินเสียงจริงไม่งั้นกูไม่
อ่ะคือเขาก็ยืนยันว่าเขาว่าว่าเขา
ลุกขึ้นมา ใช่
อืม
เออแต่แต่ความรู้สึกเราคือมึงไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อ่าใช่น้องมัน
อ่าใช่
ไม่ต้องพูดก็ได้
กลัวแล้วน้องมัน
อ่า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 
คือน้องแบบใช่พี่สาวก็ไปน้องอ่ะก็คือพี่สาวก็ไปด้วยพอน้องเพิ่งตอนนั้นน่าจะอยู่มสองจะเล่นคีย์บอร์ดให้ผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออน้องมันกลัวแล้วน้องมันกลัวมันสั่นเลยเฮ้ยมันมันกลัวน้องก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ไม่คุยเรื่องนี้กันแต่จะ ก็ยังคุยตรงที่ก็ยังมาคุยแบบอ่าโดยที่แบบ ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเอ้ย ได้ได้ยินเสียงจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยได้ยินเสียงใช่บอกว่าได้ยินเสียงจริงไม่ได้พูดเล่นแต่ได้ยินเสียงจริงอะไรอย่างเงี้ย ผมมันเป็นอะไรที่แบบ น่ากลัวเหมือนกันนะพี่